Show you how, show you how, show you how to love, baby.
เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมกลับมาสู่เกม Hero Universe ครับเรียวฮอนนั่นเองครับผมวันนี้นะครับก็กลับมาสู่รายการสุ่มมาดูอีกแล้วนะครับโอ้โหนี่เรียกได้ว่าอัดคลิปที่แล้วเสร็จนี่มาอัดคลิปต่อเลยนะครับมันจะได้เป็นสองคลิปนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำให้เพื่อนๆนะครับหายคิดถึงกันนะฮะโอเคสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมว่ารายการสุ่มมาดูคืออะไรนะครับก็จะเป็นรายการที่ผมจะกดสุ่มเข้าไปดูนะครับเพื่อนๆที่กำลังเล่นอยู่ณขณะนี้นะครับโดยที่ไม่มีการเตรียมใดๆมาทั้งสิ้นนะครับผมโอเคฮะป่ะดูซิว่าวันนี้นะครับใครจะเป็นผู้โชคร้ายนะครับผมมันไม่ใช่วันนี้แหละฮะมันก็เป็นอ่าเหมือนช่วงเวลาเดียวกับที่ผมอัดคลิปคลิปที่แล้วนั่นเองที่เป็นอ่าตัวอะไรเล่นนะซูลูแอดนั่นเองนะครับผมโอเคแต่ว่าคลิปนี้รู้สึกจะได้ลงวันไหนนี่ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมอัดต่อกันเลยนะครับผมซึ่งใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถไปดูได้นะครับผมโอเคซึ่งใครไม่อยากดูก็มาดูคลิปนี้แหละนะโอเคไหมนะอ่าดูซิว่าวันนี้เราจะดูใครครับอือชื่อพวกมึงแต่ละคนอ่านยากมากเลยนะฮะ อ่ามิสเตอร์อะไรเนี่ยโจเซฟโจเซฟไปไหนเขียนอย่างเงี้ยโจเซฟสิบสองด้วยนะครับผมปามิสเตอร์โจเซฟนะครับอ่านผิดขออภัยนะครับหนึ่ง สอง สามด้วยนะปลาฉลามขึ้นบกนะไม่ใช่นะครับผมเนี่ยกูไปรอชื่อเขานะครับไม่รับกูเลย <laughs> ไอสัตว์อ่ามิซุกมิซุกมิซูมิดยูกายใช่ไหมโอเคมิดยูกายนะครับป่าฮะอืม ดูสิมันจะคิดถึงกูไหมนะครับอ้าวนะฮะมันคิดถึงกูอ่ะเออนะครับชื่อมึงนี่กูจะอ่านเป็นมิซูอยู่แล้วนะเป็นรถกระบะอยู่แล้วนะครับไม่ใช่นะโอเคซึ่งใครที่ยังเข้ามาและยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมกดด้วยละกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์แล้วก็มีอะไรก็สามารถอ่าคอมเมนต์ไว้ด้านใต้เลยนะครับผมแล้วถ้าชอบหรือไม่ชอบรายการสุ่มมาดูอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับโอเคนะช่วงนี้นะครับสุ่มมาดูยาวๆนะครับผมสำหรับฮอนนะครับอ่าเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมต้องขอเวลาฝึกนิดนึงนะมิดโวยอีกแล้วเหรอเฮ้ยไอ้บ้านะฮะแต่วันนี้ผ่านไปแล้วเก้านาทีครับผมรู้สึกจะเป็นวินดิเกเตอร์นะครับใช่ไหมวินดิเกเตอร์ปะ เออใช่นะครับอ๋อผมจำผิดไอ้วินดิเกเตอร์กาเดียเตอร์เนี่ยชื่อมันเตอร์เตอร์เกอร์เกอร์เฮลิคอปเตอร์เหมือนกันนะโอเคครับผมมีการบวกแล้วโอ้โหมีคนเข้ามาดูหน่อยนี่บวกกันเลยนะแต่เป็นทีมเขาที่บวกนะครับทีมเราตายนะครับผมอ่ามันจะหอมฉุยฮะแต่ว่าฟินก็เก็บไปได้นะครับผมแมดแมนก็เก็บไปได้ฮะโอ้โหฮีโร่นี่ก็ดูกันตามนี้เลย นะครับผมเอาเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวสวิปเบดนะสวิปเบด ulti คลิปครับเมื่อกี้ฮะชัดเจนนะฮะจัดแจ๋วแจ๋วแจ๋วเลยจังหวะนี้โดนใบไปหนึ่งทีฮะใครมาไมมิดอนมาข้างหลังเบมอส ulti สวยงามมากฮะแล้วก็ไม่รอดฮะโอ้โดนนะฮะน้องมิสยูของเราจัดการไปที่เรียบร้อยนะครับหนึ่งตัวนะครับผมทางด้านของโซซิสฮะ เออ โอเคช่วงนี้ก็อาจจะพลาดผิดพลาดถูกพากผิดพากถูกนะครับเพราะว่าไม่ได้พากนานมากนะครับผมแล้วก็โดนไปหืมกี้ skill เขาสวยกันมากเลยนะครับโดนหมูนี่ค่อนข้างที่จะโดนหมูก็คือโดนหมูจริงๆนะฮะเข้าใจปะงงปะไม่งงนะครับผมนั่นแหละฮะ บวกกันเรื่อยๆฮะนี่แหละครับเขาเรียกว่า mid war ฮะนี่คือ mid war ของจริงนะครับผมไม่ใช่แม่ง mid war ฟาร์มเป็น normal เลยอะไรอย่างนั้นนะบางตาก็จะเจออย่างนั้นคือแบบบางทีมันเป็นฮีโร่ที่แบบมัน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 ไม่ใช่ฮีโร่บวกฮะบวกกับคนแม่งป๊อตด้วย เหมือนกูเนี่ยเออแบบ carry ทีมแล้วไม่มีตัวเปิดแล้วแม่งป๊อตกันทั้งทีมแม่งมัวตี creep มัวฟาร์มกว่าจะบวกกันนู่นนะยี่สิบนาทีนะเออนะครับผมพูดเล่นนะมันก็คงไม่นานขนาดนั้นนะกูก็ไม่เคยเจอนานขนาดนั้นนานสุดก็ประมาณสิบนาทีฮะแต่วันนี้โดนซูไปไม่น่าจะตายมั้งมั้งไม่รู้นะแต่ว่าถ้าแมดแมนพุ่งไป skill สองปึ๊บแล้วก็ฟินซูมนี่ตายนะฮะแน่นอน นะครับผมมาตรงนี้มีการ blink ฮะเบเฮมอสฮะเออนะครับผม blink เพื่อไปเอา double damage จังหวะนี้ครับผมฟินที่สูตรยิงไปเดี๋ยววินิเกเตอร์โดน stun อยู่ฮะซุยเบดปั่นนะเออเอาเดเอาใบเดเอาใบไม่โดนด้วยเอาเดใบใบหรืออะไรเมื่อกี้อะไรนั่นแหละฮะแต่จังหวะนี้ครับผมโดนเรียบร้อยครับโอ้โห มาตายเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับผมมาหกตัวจริงๆเขาเล่นดีนะฮะแต่ว่าสกอร์รวมก็เท่ากันนะครับมันไม่ใช่เท่าหรอกฮะแต่ว่ามันใกล้เคียงไม่ขาดนะครับผม เออเอาดีฮะทีมเขาเล่นดีพอสมควรนะทีมเราก็เล่นดีเหมือนกันนะฮะผมวิดีเกเตอร์วิ่งมาจังหวะนี้ฮะเอาวิ่งถอยไปหนึ่งจังหวะเพื่ออะไรฮะยังอย่างเชิงนะฮะแต่ทีมเขามีมาสามโอ้โหมาครับป้าบเรียบร้อยฮะโอ้โหทีมเขาแบบคิวมาดีมากฮะกำสิฮะแบบนี้นะครับห้าห้าห้าเลยทีเดียวนะผม stun ไปสามฮะเหมือนจะสวยฮะแต่ว่าไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะครับผมตายไม่ไม่ไม่ตายครับไม่มีใครตายนะครับผมอืม creep ยังไม่ตายเลยเพราะตรงนู้นไม่ไม่ไม่มี creep นะฮะเอาครับผมจังหวะนี้ฮะ stun ไปฮะโซติดเท้าไปหน่อยฮะโดนซูมตายแน่ๆโดน smackdown ด้วยโอ้โห
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
อะไรที่โคตรสะใจนะครับฟินซูมและ smackdown อ่าแต่จะมาเก็บ regeneration ฮะมึงได้รีในบ่อแน่ฮะมาเก็บอย่างนี้มาเก็บทะลึ่งแบบนี้ฮะอ้าวฟินบอกไหนๆก็จะตายแล้วฮะยืนยิงมากเลยฮะเออกลายเป็นว่าไม่ตายนะครับผมแทนที่มึงเลือดเต็มน่ะเออจะไปเก็บ regen ไอ้เหี้ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้แดกมาจังหวะนี้ครับผมเบมอส stun ไปฮะอุ้ย blink ulti สวยงามมากฮะจังหวะนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่ากูมาดูวิดีเกเตอร์นะนะไอ้เหี้ยแม่งเหมือนกูพากคนอื่นมากกว่านะครับวิดีเกเตอร์เฮ้ยเฮ้ยแบบฮึกเหิมหน่อยอ่าแต่เราจะไม่เปิดไมค์คุยกับเขานะครับผมซึ่ง
นี่บ้าหรือเปล่า
อ่าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะครับแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าผมเป็นใครด้วยมั่งนะครับผมอืมก็อาจจะเป็นเพื่อนๆที่ดูกันใน
ฮะ
YouTube นะครับไม่แน่นะครับผมหรืออาจจะใช่แต่ก็ลืมกูไปแล้วเพราะกูไม่ได้ทำคลิปเลยนะโอเค อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้านะครับไม่ใช่คนละเรื่องกัน นะอ่าสกอร์ก็โอ้ติดกันมากเลยฮะยี่สิบแปดต่อยี่สิบหกนะครับผมห่างกันแค่สองตัวเท่านั้น นะครับผมอู้เมดอ่าอ่าไม่ใช่เมดเบนเดี๋ยวไอ้มิดวอลนะครับไอ้เหี้ยกูพูดจะพูดมิดวอลเป็นเมดเบน นะฮะ โอเคมิดวอลครั้งนี้นี่ผมว่าน่าจะบวกกันจนแบบเสียงกูหายเลยนะฮะนะเออ ดูจากลักษณะการเล่นของแต่ละคนแล้วนะครับบวกกันนะแต่พอกูพูดเท่านั้นแหละมันไม่บวกกันเลยนะครับผมเอาแล้วแมนแมนเหมือนจะอยากมีประเด็นนะแต่ก็ไม่มีเพื่อนอยู่ไหนไม่รู้แต่เบมอส stun ไปสองครับผมแต่ stun ปิดทางเพื่อนตัวเองเพื่อเข้าไปบวกนั่นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมโดน smackdown กลับมาด้วยฮะแมนแมนของเรา ถ้าภาคดีหรือไม่ดีอะไรยังไงก็ต้องอ่าขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ด้วยว่าภาคเป็นยังไงนะครับนะเออ ก็แบบว่าภาคอ่าดีเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าหรือว่าเหี้ยกว่าเดิมหรือเหี้ยอยู่แล้วหรืออะไรก็ว่าไปนะครับผมผมแบบชอบอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆมากนะครับผมเมื่อก่อนนี่ผมอ่าตอบคอมเมนต์เพื่อนๆตลอดเลยนะครับถ้าถ้าใครติดตามกันตั้งแต่แรกๆนี่จะรู้นะครับแต่ว่าหลังๆมานี่ผมมึงมากันเยอะจนกูแบบ <laughs> ไอ้เหี้ยได้แต่อ่านแต่จริงๆผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆฮะทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาผมอ่านแน่นอนนะผมแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะตอบไม่ตอบแค่นั้นเองนะครับผม skill มาเหมือนจะไม่โดนนะฮะทางด้านของกาเดียเตอร์นะครับเอาเลยครับวิดิเกเตอร์กูฮะเอลเดอร์มีไว้ทำไมฮะเอลเดอร์เอานะครับล่อนะฮะผมเขาพยองอ่ะอ๋อวิดิเกเตอร์กาเดียเตอร์เดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งชื่อสลับกันนะกาเดียเตอร์ skill ไปไม่รู้ว่า skill จะออกหรือเปล่าแต่ว่าไม่ออกครับจังหวะนี้โดนเข้ามาได้เข้ามาในป้อมสามต่อหนึ่งแบบนี้ไม่น่ารอดฮะ ทีมเขานี่เรียกได้ว่าสายได้ฮะเอาแต่จังหวะนี้ผมเบมอนหูเบมอนมันเข้ามาจังหวะท้ายแต่แบบสวยมากอะแต่ถ้ามึงเข้ามาเป็นจังหวะแรกจังหวะสองอะไรเงี้ยแล้วแบบเพื่อนอยู่โอ้โหผมบอกเลยฮะ genocide ง่ายๆเลย นะครับผมเพราะแม่งอาจจะตายก่อนหรือเปล่าฮะสำหรับนี่ไงเออมึงก็ตีเขาไปเถอะซอมึงก็ตีเขาไปเถอะไอ้เหี้ยเขามี ulti อยู่ในป่าไอ้สัตว์เออแล้วโซเลียนตีอยู่ในป่านะฮะมึงก็อยากตีได้ก็ตีไปเถอะ นะกูต่อให้ดูมสิบอันก็ตีไม่เข้านะครับผมจังหวะนี้ว่ายังไงฮะบิงเข้าไปลอกกันแล้วแต่ว่าวิดีเกเตอร์นะเปิดเอลเดอร์ฟาร์มคลิปอะยังเมามันเลยทีเดียวนะฮะเวลน้อยอยากเวลเยอะกับเขาบ้างอะไรอย่างงี้นะครับผม โอเคครับอ้าวแล้วก็เดินวนๆซ้ายขวาหน้าหลังแต่วันนี้เจอสวิปเบดฮะสวิปเบดบอกเฮ้ยกูวิ่งเร็วว่ะทำไมอ่ะแล้วสวิปเบดบอกยังไม่จบอ่ะสวิปเบดบอกอยากจะมาไงแต่สวิปเบดเอ๊ะเดี๋ยวสวิปเบดลืมนับตัวเมื่อกี้มันมันมากันเยอะนะสวิปเบดบอกกลับก่อนนะ เออเอาเลยครับผมเบมอสเข้าไปโอ้โหเบมอสตานี้นี่ตานี้นี่ใจกล้ามากนะครับเรื่องการเปิดนี่พูดเลยว่าทั้งทีมเนี่ยแม่งไม่กล้าเข้าเลยนะฮะทีมตัวเองไม่กล้าเข้าฮะเออแต่ตัวเองกล้าเข้าคนเดียวจังหวะนี้ครับผมกดเอลเดอร์ไหมกดนะกดขวดมาแต่ก็เอ้าแต่มึงกดแล้ววิ่งหนีทำไมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมึงจะกดเอลเดอร์เพื่อวิ่งหนีแบบนี้มันไม่ใช่เลยครับผมกาเดียเตอร์ออกมาเป็นนูสโตนนะออกมาทำไมเนี่ยเฮ้ยมึงออกมากันใครเนี่ยนูสโตนนะกันซูมฟินกันตันไอ้นี่อ่ะเฮ้ยผมว่าไม่คุ้มเลยนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เฮ้ย เฮ้ยไม่คุ้มเลยนะนูโตนตานี้เนี่ยคือไม่คุ้มเลยนะ เอามากันฟิน ulti แล้วก็มากันตันแลปโซลี่
Impale yourself on your blade and save me the time.
เฮ้ยแค่นั้นจริงๆป่าวะเฮ้ยใช่ไหมมันมันแค่นี้จริงๆใช่ไหมเฮ้ย
I told you!
ก็ถูกแล้วอ่ะมันไม่มี skill ล็อกเป้าแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วฮะ กาเดียเตอร์กูนะฮะ step แปลกใหม่ นะครับผมก็อาจจะคิดอะไรที่ผมคิดไม่ถึงก็ได้นะครับเอาจังหวะนี้ครับผมนะฮะพาราแลก skill เข้ามาสวยฮะปักใบไปแล้วก็เดินหนีฮะโอ้โห step ครั้งนี้แบบว่า super safe จริงๆฮะไปเล่นบอลนี่แนะนำให้เป็นโกดีกว่านะแบบนี้ super safe จริงๆฮะเออชัวร์มากนะมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยนะ เออแบบเอาแบบอยู่แนวหลังไงอะไรงี้ไงเออนะครับแก้ตัวทันนะครับผมน่าจะออกเป็นฮาคอนเบดนะฮะเมื่อกี้เห็นออกเป็นใบมาแวบๆนะแต่ก็น่าจะออกเป็นฮาคอนเบดแหละฮะมิดบอลบวกกันรวยๆแล้วนะครับผมเลือดมานาอะไรเนี่ยคือมันไม่แทบจะไม่หมดแล้วฮะเพราะมันจะตายก่อนนะครับเพราะมันจะไปบอกนะผมแล้วแม่งก็กลับมาเต็มนะฮะแต่จังหวะนี้ครับผมปงป้อมคืออะไรไม่รู้ฮะ เออ จะแพ้ไหมเนี่ย <laughs> ไอ้ยี่กูมาดูใครแม่งแพ้ตลอดเลยนะเหมือนกูเข้ามาดูเหมือนกูเข้ามาแช่งเขาอะ นะครับผมเอาสิฮะไม่ตอนนี้ก็นะครับฟาร์ม creep กันไปฮะ เลเวลก็เรียกได้ว่าเริ่มห่างนะมั้งนะไม่มั้งฮะห่างจริงนะครับผมแต่ว่ามีโซสติสฝั่งนู้นที่เลเวลน้อยมากนะครับเลเวลสิบสี่นะสงสัยวิ่งวิ่งแบบวิ่งวิ่งเอาวิ่งเอาเนี่ยจนอุ้ยอุ้ยอุ้ยสวิตเบดบอกสะดุ้งฮะอะไรวะน่ะจะเอเทล่าฮะตลกนะฮะเอาจังหวะนี้ครับผมโซติสฮะนี่ไงเออแบบมึงอยากจะมาตีก็ตีไงแต่ว่าคือกูมีเบ็ดเมลไงเออนี่ไงจุดพลุเรียบร้อยครับผมสวิปเบดฮะทำไมเก๋าเหลือเวลสิบแปดนะคิดว่ากลัวไหม
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
นะตบกูยังลูกนะครับอืม
Twinkle, twinkle, bitch boy!
เอาฮะสกอร์ตอนนี้ก็ห่างกันสามตัวนะครับนิดเดียวนะครับผม แป๊บเดียวก็อ่าเรียกได้ว่าตีตื้นได้นะฮะแต่ว่าก็ต้องดูกันต่อไปนะครับอืมซึ่งถามว่า late ทีมนี้นี่โหดไหมนะครับผมบอกว่า ผมว่า late โหดกว่าทีมนู้นน่ะ และยิ่งมีเบเฮอีกนะฮะโอ้โหสุดยอดนะครับผมผมบอกเลยว่าถ้าเกิดกันจริงๆได้เข้ากันดีจริงๆนี่น่าจะชนะเอาแล้วผมจังหวะนี้ตีใบหมดแบบอะเอาไงฮะเอาไง เอาเอาไงฮะกดเอลเดอร์พลาซ้ายมาจังหวะนี้ยิงใครไม่เข้าเลยฮะผมว่ามึงยิงเขาดิเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงยืนอะไรหลบป่าเอ้าตายครับบุ้งเรียบร้อยฮะคือมึงตายอยู่แล้วไงมึงตายแน่ๆฮะแต่ว่า <laughs> มึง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 ยิงเขาบ้างก็ดีนะฮะเอาเลยครับผมจังหวะนี้ฮะมาแล้วได้หลังแบบนี้ฮะผมเบเฮฮะเอาอะไรไปรอดนะแต่ถ้ารอดนี่ก็น่าจะเป็นปาฏิหาริย์นะและแม่งรอดด้วย ใช่ไหมใช่ครับมันรอดจริงๆด้วยโหเบเฮคนนี้แน่นอนนะแต่ไม่รอดแล้วฮะไม่น่าพูดเลยนะครับผมมันอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเจ้าตัวรู้ตัวหรือเปล่าฮะเรียบร้อยฮะโดนสวิตเบดอันติหลอยหลังไปฮะ
โอ้ไม่รู้จัก
เอาละฮะผมน่าจะโดนเรื่องป้อมแล้วล่ะฮะคราวนี้นะครับเพราะตายรัวๆอ้าวแต่ฟินบอกเฮ้ยทำไมวะบุ้มนั่นไงฟินบอกเฮ้ยศักดิ์ศรีกูมีกูโหดมาก
ตบกูยังลูก โอ้ไม่รู้จัก
มึงมึงไม่ต้องซื้อวาร์ปครับแหมป้อมป้อมอยู่แค่นี้เองนะแต่ก็จะซื้อก็ได้นะครับไม่มีใครว่านะครับผม
ตบกูยังลูก
เพราะเวลาผมเล่นมิดบอลเนี่ยกูก็ซื้อวาร์ปประจำอ่ะนะ เอาเลยครับผมเบมอนอันติไปฮะใช้ได้นะครับผมกดเอลเดอร์พาราไซมาจะใบพาราแลกให้จงได้ครับจังหวะนี้พาราแลกครับพุ่งไปไม่ได้ครับผมอาจจะซวยเล็กน้อยแต่จังหวะนี้เห็นวิดีเกเตอร์เลือดน้อยๆอยากจะเอาแต่ว่าเอาไม่ได้ฮะแลบซูรี่บิงมันติดสวยงามมากฮะโอ้โหบิงมันฮะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูพูดผิดเดี๋ยวจะโดนอ๋อมันมันมีบิงแต่ไม่รู้มันเมื่อกี้มันบิงหรือเปล่านะฮะ อืมแต่ว่าเมื่อกี้แลบซูรี่เข้ามาสวยมากนะครับไม่งั้นเพื่อนก็ตายนะครับผมแต่ผมว่าเพื่อนก็น่าจะตายแหละมั้งเมื่อกี้นะครับไม่รู้ใครเหมือนกัน นะอ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนมาแจ๊ะหนึ่งฮะแล้วมึงไปใบ้เขาทำไมฮะเขาเขาปั่นอยู่เพื่อนใจเย็นๆเนาะอ้าวอ้าวแมนแมนนะแมนแมนนะฉลาดรู้งานนะ skill สองนะ slow ให้เพื่อนนะฮะโอ้สวยงามจริงครับ แม่ แมดแมนนะเป็นงานนิดหน่อยนะครับผมนี่สวิเบตถึงก็ถึงต้องพูดเลยนะครับว่าฮ่าฮ่าฮ่านะฮะ เออแบบแก้เขินไงแบบไปบวกเขาไปล้วงเขาไม่สำเร็จนะฮะอายกลับบ้านนะครับผมก็เลยต้องแก้ตัวนิดนึงนะครับผม step นี้แน่นอนนะครับนะ อืมหรือไม่ก็ปากดีบ้างแหละเขาเขาเรียกปากดีนะฮะแต่ว่าเขาเหมือนเป็นการกลบเกลื่อนนั่นเอง นะแต่แล้วแต่อาจเขาจะไม่กลบเกลื่อนก็ได้เขาจะอารมณ์ดีไงอยากจะขำก็ขำมาอะไรเงี้ยฮะแบบเล่นเกมไปเล่นเกมมานะครับตัวเองตายแล้วขำอ่า <laughs> ตลกนะฮะอาจจะเป็นไปได้นะ ไอ้เหี้ยมันกูเนี่ยจะบ้าเองนะจังหวะนี้ก็ผมมาแล้วครับผมสวิตเบย์นะปั่นมาแบบไม่เกรงกลัวใครเมื่อกี้มึงฆ่ากูใช่ไหมมึงฆ่ากูครั้งนี้กูก็ฆ่ามึงเหมือนเดิมฮะเออนะผมสุด
โอ้ไม่รู้จัก
อุ้ยฟินนะฟินนะฟินนี่มิดวอลเลยโอ้ยพาราแลกก็ไม่ธรรมดาฮะเกมนี้ครับอุ้ยโดนชึบชับมันปักอีกปึ๊กหนึ่งเรียบร้อยฮะโอ้โหมาเป็นพวงเลยคราวนี้นะ
ตบกูยังลูก
You and I are gonna be real good.
เดี๋ยวกินน้ำแป๊บหนึ่งฮะ เป็นคำพูดประจำ channel ที่ไม่ซ้ำใครดีนะไอ้กินน้ำแป๊บเนี่ยนะ เออซึ่งกูไม่ได้คิดขึ้นมานะครับมีคนมันมันยัดเยียดให้กูนะฮะคือคือปกติ ผมพากย์เกมเนี่ยผมจะเสียงดังไงมันเหมือนตะโกนอะไรเงี้ยคือมึงลองตะโกนสักครึ่งชั่วโมงสิมึงต้องปวดคอบ้างแหละนะเออจังหวะนี้ครับผมโดน skill stun ไปแต่จังหวะนี้ครับผมฟินโดน stun นะผมเอาไงฮะอุ้ยกดชังกันเห็นวิ่งไล่มาแบบนี้นะโอ้โหมึงฆ่ากูดีกว่านะจังหวะนี้ครับผมและโซลี่ ulti สวยนะแต่ว่าตัวเองอาจจะตายหรือเปล่าฮะซุยเบสฮะไถมาแนวหลังแต่จังหวะนี้ครับผมทีเขามาซ้อนโอ้เรียบร้อยฮะ แม่เมื่อกี้ถ้ามึงไม่ตายเนี่ยมึงโดน ulti โซติกยัดไปอีกรอบหนึ่งเลยนะน่ะ ทีมเขาใน skill หมู่ค่อนข้างที่จะครอบคลุมมากเลยนะครอบคลุมจักรวาลจริงๆนะฮะ อืมใช่มันมาเป็นแนวแบบไม่มันมันไม่เหมือนมันไม่เชิง combo นะแต่มันต่อกันได้นะ มันเป็น skill หมู่เหมือนกันหมดแล้วแล้วทีมเขาเลือกใช้จังหวะได้ดีมากนะครับผมจังหวะนี้นะ เบดเมลก็ไม่กลัวหันตี creep ทีนึงเมื่อกี้หรือเปล่าวะดูผิดป่ะเออนั่นแหละนะฮะเอาโอ้ยมึงตี creep ชัดเจนเลยฮะเพื่อนเพื่อนเนี่ย auto ดิเพื่อนกด
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
A แล้วก็ยิงเข้าใจไหม เออไปสอนเขาไอ้ลิก <laughs> มึงยังไม่กล้าเล่นเองเลยนะจังหวะนี้ครับผมมาแล้วฮะกดใบปักใบไปดิปักใบไอ้หนูไอ้หนูโอ้แต่ว่ามันคงกลัวตายฮะเรียบร้อยแน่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 เขาช่วยมาแล้วมึงยังจะอยากจะเกือบจะหันไปร้านเขานะมึงมึงนะนะอืม
ฮ่า เด็กๆไปน้อง
นะฮะโอเคครับสกอร์ตอนนี้ครับผมห้าสิบเจ็ดต่อห้าสิบนะครับโดนนำมาเจ็ดตัวนะครับผมโหซึ่งสกอร์ของพี่วีเกเตอร์นี่ต้องพูดเลยว่านะเอาไปเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นลายแทงหวยได้เลยนะครับผมอืม เอาละฮะตอนนี้น่าจะออกไปเป็นช็อตอะฮะมันออกไอ้ช็อตช็อตไอ้หินช็อตมาเนี่ยมันคงออกเป็นอะไรไม่ได้แล้วฮะนอกจากที่อะไรที่มันเกี่ยวกับช็อตนะฮะเนี่ยดูดิมันออกได้อยู่สองอย่างเนี่ยนะแต่ผมถ้าเป็นผมแนะนำผมจะให้ออก อ่าไอเนี่ยฮะไอไอไอมงกุฎเฮงซวยเนี่ยฮะนั่นแหละฮะจังหวะนี้ครับผมบวกกันแล้วครับแล้วยังไงต่อฮะมาครับผม ulti ใบไปทุกตัวใน map ฮะแล้วมึงไม่ยิงเขาเหรอฮะมึงไม่ยิงเขาละมึงกลัวขนาดนั้นเลยเหรอเอาละเอาเอาไม่ยิงด้วยเอาละฮะนี่ไงเขาเรียกว่าเป็นตัวล้วงหลังที่ดีฮะซึ่งไม่ล้วงใครเลยนะครับผมเออ
นิ่มขนาดนี้มันคนหรือขี้กันวะ
นะครับผมแหมซึ่งเขาเขารู้ไงว่าบวกไม่ได้นะครับอืมซึ่งก็ถือว่าดีแต่ว่าพาราแลกฮะบอกว่ามึงมึงทำไมไม่มาช่วยเพื่อนบวกไว้สัตว์เอานี่ไง อืมเรียบร้อยฮะโซติตีบ้านนะเราไม่สนใจฮะกาจะเลี้ยงไว้หรือเปล่าจังหวะนี้แลบโซลี่ฮะวิ่งมาปกป้องบ้านนะเอาละฮะเรียงไงต่อกดซื้อของมึงอย่าเพิ่งซื้อของเพื่อนมึงยังไม่เกิดนะฮะเอาจังหวะนี้ป้อมจะแตกไหม
เด็กๆไปน้องไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ป้อมจะแตกไหมฮะอูทีมเขาเหมือนไม่รีบนะครับผมแม่งบวกอย่างเดียวเลยนะแต่ว่าเหมือนจะเอาให้แตกแล้วแหละฮะเรียบร้อยครับเหมือนกูมาดูเขาเหมือนกูมาแช่งเขานะฮะโอเคก็ถือว่าจบไปนะครับอืมก็ฝากท้ายไว้นะครับผมก็ใครที่ยังไม่กด subscribe ครับอย่าลืมกดด้วยละกันนะผมเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์นะครับแล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้เลยฮะโอเคไปแล้วผมสวัสดีครับ